สวัสดีพี่น้อง นี่หน้าบ้านตามี หน้าบ้านตามี มีลูกค้านำ เครื่อง สะพาย สะพายตัดหญ้าสะพาย เป็นสี่จังหวะ ตัดใส่งานไปจักพักหนึ่งก็ดับ ตัดเครื่อง สี่จังหวะของจีน ลูกค้าว่าซื้อมาว่าท่านพ่อปี มาว่าท่านพ่อปีสตาร์ทใส่ไปจักพักหนึ่งก็ดับ หลายเทื่อแล้ว ใส่จักพักหนึ่งดับ เขาเลยมาเบิ่ง ว่า เขาบูบ่ดี เลยเขาจะ ลูกค้าเลยเปลี่ยนข้าวบู นกกะ นี่ข้าวบู ข้าวบูทางร้านเขามี คือข้าวบูมา จี เอ็กซ์ สามห้า ข้าวบูไหม หุ่นธรรมดา ธรรมดา มาเลย เครื่องสภาพดี ถ้าเป็นของกินส่วนมากจะ อยู่นี่จะแนะนำเขาบูไม่เลย เพราะว่าอย่างเพราะว่า สภาพของเขา สภาพเครื่อง เขายังดีอยู่ ส่วนมากมันจะล้วนอยู่ถึงข้าวบูข้าวบู ข้าวมุงข้าวบู ได้ไปมันดับมันก็มีหลายสาเหตุแต่สภาพเครื่องเขา สภาพยังดีอยู่เพราะว่าเขา เขา มาท่านพ่อปี ก็ต้องเน้นเรื่องขมุงขบูก่อน เพราะว่าล่างเขาเคยล่างแล้ว ในทางอื่นเขาล่างแล้วล่างแล้วว่ามัน หาย แป๊บเดียวมันก็เป็นอีก คราวเดียวมันก็เป็นอีกเขาก็เลยฟันธงที่ ขบู บอกลูกค้าฟันธงขบู เขาก็เลยมาก เป็นขบงขบูไหม เป็นขบูไหมก็ว่าได้เฮ็ดหยังว่าต้องไปปรับว่าต้องไปจุนเพราะว่าโรงงานเขา เขาเฮ็ดมาดีแล้ว ส่วนมากโรงงานก็เฮ็ดมาดีแล้ว จุนมาพร้อม นอกจากที่เครื่อง เฮาส้ม หมายถึง ส้ม ว่ามันสภาพดี ก็อาจจะนั่น เราก็ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปก็ยักน้ำมัน น้ำมันขึ้นมากับพ่อ ประกอบ สำหรับปัญหาของเครื่องตัดหญ้า มันเป็นของกินแค่มีปัญหา น้อยๆนิดๆน้อยๆ ถ้าเรา บ่อยากมาหาตังเราก็เฮ็ดเอาเองได้เป็นบางอัน บ่เฮ็ด เฮ็ดบ่ได้จังมาหาตังก็ได้บ่เป็นหยัง เพราะว่า มันก็บ่ได้เสียหายหยังถ้าอยากเฮ็ด คันเราบ่อยากเฮ็ดก็บ่เป็นหยังก็มาหาตัง ส่วนมากข้าวหมูไหมบ่มีปัญหาดอก ใส่เข้าไปก็ใส่ได้เลยบ่ได้จุนบ่ได้หยังยาก นั่นเราก็ติดต้องเบิ้ง โลกเบิ้ง คาบูของ ไม่สภาพเครื่องดีนี่ <coughs> มันจะไม่ได้เห็นอย่างไร <coughs> แต่ว่าฟันทุ่งให้มันได้ว่าเป็นคาบูแท้นะ เป็นปัญหาเรื่องคาบู เป็นเรื่องของคาบูอีหลีบ่ อันเอาฟันทุ่งได้ มันก็ง่าย ไม่มีปัญหา สำหรับ สี่จังหวะ ดินแดงที่มีปัญหา แบบนี้ น่าจะหาย เพราะว่า มันบ่มีอย่างหลาย สภาพเครื่องเขาดี สำหรับงานหน้าบ้าน คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน ถ้ามีปัญหาหยัง ก็จังบอกลูกค้ามาเช็คอีกทีนึง สำหรับคลิปนี้มีแค่นี้ใครอยากเรียนรู้ก็ลองเรียนรู้กับตามีเบิ้ง สำหรับคลิปนี้มีแค่นี้ สวัสดีครับผม